กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมพี่น้องเด้อ
จ้า กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนคือกัน
สองแม่ครัวเฮ็ดหยังเด้นี่
อันนั้น กินนั่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นเพราะว่าเขาสิกินอย่างอื่นก็เป็นไปไม่ได้ต้องกินฮ้อนๆเนาะพี่น้อง
เออ สบายดีปะลุงนะนี่ เพิ่นบ่มักใส่เสื้อกันหนาวพี่น้องเอ้ย
เออข่อยบังคับใส่ได้ค่ะ
ก็เลยว่าแปลกมื้อนี้ว่าคือใส่เสื้อกันหนาววะ
โต๊ะข่อยบังคับ
เนาะ
ข่อยบังคับให้ใส่สองโตผัวหาหนาว
หนาวส่ำใดก็ใส่เสื้อแขนสั้นจ๊อกๆๆๆเลยมื้อ
หนาวสิตายหนาวแท้หนาวว่าเฮ็ดได้จังว่าเป็นแนวนั้นข่อยก็ให้หัวซะ
เอาในห้องเฮามันอุ่น
บ่เออออกมาต้องเจ้าต้องใส่
อย่าเว้า ไปใส่แล้วเกิบ
จักหน่อยเป็นหวัดเป็นไอ บ่สบายมาก็คาพ่อแม่ลุงเอ้ย
คนละห่อ
เอ้ยบ่ต้อง
กินมีคนละห่อแต่นางน้อยฟาดสองห่อพี่น้อง
เออ บ่กินโลดกินโลดบ่นั่นเด้อนะว่า
บ่ดอกอันกินถ้ากินโลดบ่ได้ว่าดอก
เพราะว่าเวลาเรียนเฮาก็หัวร้อนอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าแค่ข่อยให้กินคนละห่อก็อิ่มแล้วไปเอาไข่มาลูก ไม่ตอกลง
ลงไปอยู่ลงอีหละ
นี่เห็ดจังซี่
อาหารจีนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเสริมใหม่บ่
อาหารญี่ปุ่นอะไรอาหารจีนเอาไข่มาถ้วยละหน่วยลูก
จีนกับญี่ปุ่นก็ กินคล้ายๆกันแหละเฮ้ยอาหารแบบนี้
จ้าถ้วยละหน่วย
กับเวียดนาม
ถ้วยละหน่วย มันมึงไม่เห็น
พี่น้องเนาะ เอาคลิปยาวๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ไก่เฮาก่อนพี่น้อง โอ้ย คือสิอบอุ่นไก่ก็น้อยไก่น้อยกันนะ ไก่น้อยกับพี่น้องเอ้ย ใหญ่มาพอได้ปิ้งเนาะ
โอ้ไปไข่มันชุกกันกว่า
อย่ามาบังกว่าคุณเจ้าอะไร
บังอยู่ใช่มีแกไข่แก้ว
เฮ้ยคือว่ามาเปิดไพ่ก็คงบ่ได้เห็นหุ่งได้นี่ได้ อะโกย
อายุว่าหมูนี่
เออมาได้ไหม
ไข่จักหน่วยเนี่ย
เอาไข่ผลหน่วยเอามา
เออ
เอาวงลงเออ
ตอกใส่แล้วก็
ไฟมันชุกเธอก็แล้วแล้วก็เอาพักลงเลยแหละตอกไข่ลงเลย
แล้วสำนีดีแล้ว
บอพักแล้วลงน้ำลังอีก
เด้อพี่น้องเด้อ
ทำนี่เราพอดีแซ่บ
สดร้อนๆเนาะมันหนาวๆพี่น้องเฮ้ยเนาะ
จ้า เอาแบบนี้บ่ลูก
ยังเข้ากันพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวให้มันสุกก่อนให้ไข่สุกก่อน
อันน่ะ กินสิ้นดาดมาจากมือเนาะเฮ้ยเนาะ มาเฮ็ดดาดนั่นน่ะ
จ้า เดี๋ยวสิพากินสิ้นดาดนี่เนี่ย
หนาวๆมันเข้าท่าเด้อพี่น้อง
ไปดีสเปซจังกิน
มาเยื่องมาเฮ้ยบ่เห็นหุ่งได้นี่
เอา ถ่ายไปเลยเงียงไปเลยเนาะเอา
เออ
ตักเอาตอนไข่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่แหละเขาเอิ้นตอนไข่ลุงเห็นบ่
เอามาหน่วยหนึ่ง
คือบ่ตักใส่บาทเดียวเลยเฮ้ย
จ้ะ
ตักแนวใดใส่บาทเดียว
บ่
น้ำมันจะเต็มถ้วยกันแล้วฮะ
เออ
เพื่อพักอีกวันนี้เอ้า
เอา
หยุ่งเลยเพิ่น
พัก กันนี่เด็กกระซอนเอื่อย เดี๋ยวมันสุกก่อนจังหน่อยก่อน เราเห็นเอานี่มันจะแซ่บมันจะแซ่บมันจะแซ่บเข้าใจ
เอาเป็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้อันซีมน้อยเนาะซีม
พี่น้องเด้อ
ตัวนั้นเข้ามาหน่อยเลย
ยอมเอา
น้องลุงเอาไปพักเลย
ลวกผักเด้อพี่น้องบัดเด้อเรียบร้อยแล้วไข่เฮาก็ได้คนละหน่วยพี่น้องเอ้ย
บ่ปานใดดอกกับพักค่ะ
เขาบ่เอา
เอานางน้อยได้แล้วบ่
บ่
เด้ของเราค่ะ
เดี๋ยวเขาจัดการเองเอารถก็เอาก็รถกัน
บ่เพิ่นลวกต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ
ของเราต่างหาก
เพราะเราเราบ่กินผักหอมนะ
เออ สามแม่ลูกเฮากินได้ก็ได้ดอกแม่มันกินไม่ได้ พ่อแม่ลูกกินนำได้เบิด แต่ของกาน้าต้องเผ็ด
ไปเอาตัวนี้ว่าสรุป
เนาะเฮ้ยเนาะ
พอเพชรผงแล้วนี่
เออพกเผ็ดผงละเผ็ดเจียวละ เผ็ดเจียวก็แถมมานำมานะพี่น้องข้าวเปียกหลายห่อขนาด
บ่เอาผักบ่ฮะ
เออบอกครับ
โอ้บ่มักเนาะ
อ้าวของเจ้าอันนี้
บ่มักของดีเนาะ
ไปปรุงเอาของไฟของเราวันนี้ไปตั้งกล้องพุ่น
อยู่ ต้องอยู่ในบ่
นี่โต๊ะนี่ตั้ง
คนน้อยเฮาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ามามามา FC ทุกคน
มามามาผู้กินก็กินไปผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย
เอาน้องน้อยมาแล้วมานั่งนี่ นั่งไกลน้อง
บ่ยากแอร์แหละ
น้อยมานั่งเด้อ
เออจะได้รับอีกตอน
บ่ถอยกล้องออกไปบ่เห็นขาหลายคนเลย
ต่อไปก็ <coughs> กินพังเพลงพินเพราะๆไปนำเด้อพี่น้องเด้อเขาเปิดเพลงดังอะไรพี่น้องเอ้ย ย่านติดลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ กินครอบครัวของพี่น้องเอ้ย อากาศโคตรหนาวเลยพี่น้อง ว้าโธ่ เป็นตาอยู่เว้ย เบิดแล้วก่อน
บ่น่าทำกล้องแล้วบ่น่าบ่กด
มันก็เบิดแล้ว หนาวอยู่เนาะ
เขามากินอยู่ห้องเด้อพี่น้องเด้อ
ตายแล้วหมดจื้อเลย เอาไว้ให้แม่อันหนึ่ง
เขามากินอยู่ห้องเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ย เขาบ่มักทรงดังล่ะ อุกใจแล้วบัด
เอ้า คือว่าอันนั้นอีกบัด
อุกใจแล้วนอนบ่หลับแล้วบัด บ่มักทรงดังล่ะ
บ่ มันยังไข้เฮ้ย ถ้ามันยังบ่เข้าอันนั้น
บ่ มันเท่านี้แหละ อุกใจแล้วพี่น้อง
ต้องไปตัดปีกจมูกออกอีกว่า แม่นบ่
ไปเฮ็ดโอเพ่นบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเสียเงินอีกเนาะ ทางงานเนาะ
เฮ็ดก็เฮ็ดก่อน เฮ็ดได้เงินได้ หาเงินได้ก่อนเฮ้ยบาดนี้
เก็บเงินใหม่ก่อนเนาะพี่น้อง บ่มักแล้วได้ดังนี่ได้ บ่มักแล้วได้ เบื่อแล้วได้พี่น้อง ตายห่าเลย ตาย บ่ทันเซาเบื่อแล้ว
มันยังบ่ได้เข้าอูเฮ้ย มันยังบ่เข้าแบบ มันยังไข้เด้
<laughs> เว้าปานมดลูก บ่ทันเข้าอู่ <laughs> โอ๊ย หัวดังเลยบัดนี้ บ่ทันเข้าอู่ซั่นว่ากันน่ะว่า เว้าปานมดลูก
บ่ มันยังไข้เด้ มันยังบ่ทันแวบ มันยังบ่อันนั้น
ปลายมันพุ่ง แต่ว่าหมอเว้าว่าคันเอาขึ้นโตนี้ เอาขึ้นหลายนั่น มันบ่ได้แล้ว เนื้อมันต่ำ มันบ่ได้แล้ว แต่ว่าปลายหั้นนะ ปลายข้อยว่ามันน่าจะยังได้อยู่นะว่ะ หมอว่ามันได้ส่ำนี้ว่ะ
บ่ ทรงดังเจ้ามันบ่มีไอ้ตัวนี้ มันเนื่องมาแบบนี้เด้ มันบ่มีอันนี้ลงมา
โย ข่อยก็ดังสั้นดังน้อยบัดเฮ้ย
ดังเจ้าผัดจากปึงหน่อยหนึ่ง
บ่ปึงเนาะ
ได้แล้ว งามแล้วส่ำนี้เฮ้ย
งามบ่เจ้าว่ากะอย่าแหละพี่น้อง
งามแล้ว
ผัวข่อยว่างาม บ่ไปซะเนาะ
พอมันมีสันมีหยังก็งามเลยพี่น้อง
ผัวข่อยว่างามแล้วซะ โอเคซะ
<laughs>
ผัวข่อยว่างามแล้ว ข่อยก็บ่ไปดอก ข่อยเฮ็ดส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอันเขาว่าข่อยดังหมูเด้ซะเฮ้ย งามอยู่บ่
อย่าแล้วเขาเว้า เขาเว้าก็เว้าไปแล้ว
เขาว่าข่อยดังหมู เฮ็ดดังออกมาคือหมูนี่ว่ะ
ผู้เขาอันนั้น
เจ้าว่างามอยู่บ่แล
งาม งาม
อ่ะ อุ้ย ผัวข่อยว่างามเด้อ ผัวข่อยว่างาม ผัวข่อยว่างาม ข่อยก็เชื่อผัวนะ เขาบอกข่อยอยู่นำผัวข่อย
ถ้าเฮาแกะ ถ้าหยังมันอันนั้นก่อนเด้อ มันแบบว่า ถ้ามันหาย เฮาจั่งอีหยังก็ฮู้ว่าตัวใดมัน
มันก็แบบธรรมชาติเกินหั้นนะเฮ้ย
แสดงว่าเขาเอาขึ้นบ่ได้สูงปานใดได้ของเจ้า
มันแสดงว่าข่อยมึง ข่อยเยื่อมือก่อนเด้อ
ใส่มันดูรูปนะเฮ้ย ใส่บ่รูปตอนเอาออกนะ บ่ก่อนทุกคนยังบ่เห็นครับ
รูปตอนเอาออกฮะ แบบจั่งใดแหละ เขาเอาตัวนี้ขึ้นซื่อๆ
เอาสันจมูก
ตัวนี้แหละคือเก่า เจ้าเข้าใจบ่ มันเลยบ่พุ่ง คันมันพุ่งสลวยขึ้นนั่น มันก็สิงามขึ้นก่อนเก่า แบบมันก็สิเด่นน่ะนะ ความหมาย FC ลาวเว้านะ ข้อยก็เข้าใจอยู่ ข้อยก็มาเบิ่งแล้วมันก็แม่นความเขาเจ้าว่าได้ มันก็โน่ขึ้นมาแน่อยู่แต่ว่าความหมายคือว่าให้งามสวย อันอ๋อเลือดสแมนแตนโลดนะมันบ่สแมนแตนพี่น้องเอ้ย ว่าสิซะมันยังขาด ขาดแล้วก็ขาดเบิ่งสิ
ใส่เบิ่งรูปดูเบิ่งใหม่ดู
เบิ่งสิเบิ่งรูปเด้อ ใช่แล้ววะ รูปถ่ายอยู่โรงหมออยู่ใช่วะเออนี่เด้ นี่นะ
อืมก็งามแล้วก็ส่ำนั้นแหละ
นี่เนาะ ตาก็ยังซ้ำอยู่ มันแบบมันตัวนี้มันขึ้นซื่อๆ
แบบดังกะโตดกะโตก็เฮ็ดคือกันเด้อพี่น้องก็เป็นลักษณะของคือตาอ้นนั่นแหละ
นี่ ตัวนี้ขึ้นแต่ว่าปลายบ่ขึ้นปลายคือเก่า
ขึ้นอยู่
จะว่าจั่งใด
ให้ซูมเข้าใกล้มัน
เอาซูมให้เห็นเลยนะ
เห็นเบิดจุดด่างดำ
เห็นกะยาแล้วในวางนี่มันอะนะมันโลกมันอีหยังเนาะอันนี้มันติดไปอยู่ ความจริงข่อยบ่ได้อายเด้อข่อยได้
อืม
นี่เอา
<laughs> เห็นคักว่ะ
คักบ่ นี่นะ
ของเจ้านี่คนขี้ร้ายคนบ่งามก็เบิ่งกล้องตาอ้นก็รู้เด้อพี่น้องเด้อ
น
แบบโฟกัสขนาด
ี่ซูมอันนี้เห็นบ่ปลามันบ่พุ่งขึ้นมาแบบ มันก็แงนมาแนวนี้อยู่แต่ว่า ให้มันขึ้นมาอีกหน่อยเว้ย
อืมเอ้า ส่ำนี้ก็งามแล้วเฮ้ยถ้ามันอันนั้นพู้นแหละมันเซามันหยังพู้นแหละ
อยากอุกใจอยู่หน่อยหนึ่ง
ถ้ามันเซาบวมเซาหยังพู้นแหละก็น่าจะมัน จั่งรู้เนาะพี่น้องเนาะ
อุกใจหน่อยหนึ่งเด้อ
โอ้ยงามแล้วส่ำนี้แหละ
บ่งาม
โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไปก่อนขอบคุณทุกไลค์
นะพาแต่ไปเนาะ
ทุกเม้นทุกคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เพิ่นไปซะพี่น้องเพิ่นอยากไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย